หัวข้อเรื่องธาตุ transition ตรงนี้เนี่ยลองอ่านเองหน่อยนะครับ มีอยู่ 3 ย่อหน้า ธาตุ transition เนี่ยเป็นธาตุในกลุ่ม D block ถูกไหมครับ มีการบรรจุอิเล็กตรอนใน 3D orbital ก่อนจะไปบรรจุใน 4s งั้นรูปแบบการจัดอิเล็กตรอนแบบระดับ shell เนี่ยก็จะเป็นตามรูปนี้นะ ตรงนี้รู้สึกครูจะเคยจัดเรียงให้ดูไปแล้วถูกไหมครับ มีตัวยกเว้นอยู่ 2 ตัวคือ สังเกตการเรียงนะ ตัวสีแดงแดง2 8 9 2 2 8 12 2 8 11 2 มันควรจะเป็น 2 8 12 2 ถูกไหม แต่มันไม่เกิดครับ เนื่องจาก 12 2 ไม่เสถียรมันจะยืมตัว shell นอกสุดมาตัวหนึ่งให้เป็น 13 1 แทน จะเกิดตรงนี้อีกทีที่ copper ครับ เนื่องจากอะไร อธิบายได้ไหม เนื่องจากตรงนี้เนี่ยครับทำให้เป็น 3d 4 4s 2 แต่กลายเป็น 3d 5 กับ 3d 10 เนื่องจากแบบนี้ครับ มันเป็น half fill ซึ่งมันเสถียรครับ ส่วนอันนี้เป็น full fill ซึ่งมันเสถียรมันเลยเกิดได้ มันยืมใน 4s มาตัวหนึ่งนะครับ copper กับโครเมียมเนี่ยเป็นตัวที่ต้องจำนะ
ถ้า transition เนี่ยครับ เราก็จำแถวบนอย่างเดียวนะครับ ก็สแกนเดียม ไทเทเนียม วานาเดียม โครเมียม แมงกานีส เหล็ก โคบอลต์ นิกเกิล copper zinc transition จริงๆมี 2 ตัวนะ 2 กลุ่มคือกลุ่มบนกับกลุ่มล่างนะ กลุ่มบนเนี่ยครับ เราเรียกว่า transition ปกติ ส่วนกลุ่มล่างเราเรียกว่า inner transition ซึ่งไอ้ตัวนี้ครับ 58 มันจะมาต่อตรงไหนครับ จะต่อตรง 57 ตรงนี้ ส่วนตัว 90 จะมาต่อตรง 89 นี้ถูกไหมครับ ในเมื่อไอ้ตัวซีเรียมตรงนี้เบอร์ 58 เนี่ยมันมาต่อตรงแลนทาลัม 57 ถูกไหมครับ เราจึงเรียกแถวบนเนี้ยว่า lanthanide series มันเพราะมันไปต่อจากแลนทาลัมเนี่ย เราจะเรียกว่ากลุ่มนี้ว่า lanthanide นะครับ แล้วตัวนี้ไปต่อกับแอคตินัม เราจะเรียกว่า actinide actinide series คือมันจะมี2ซีรีส์ถูกไหมซีรีส์บนกับซีรีส์ล่าง ซีรีส์บนต่อกับแลนทาลัมก็เลยเรียกว่า lanthanide อันล่างไปต่อกันแอคตินัมก็เรียก actinide series ที่จุดที่จะให้จำก็คือ 10 ตัวบนนี้ครับต้องจำได้จำถึงไหนครับจำถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนเลยนะ เราจำได้ใช่ไหมว่า transition ก่อนจะเติมตรงนี้ต้องเติม 4s ก่อนจะเติม 3d ถูกไหมงั้นในนี้จะเป็นตระกูลนี้จะเป็นอะไรครับเริ่มต้นที่ 4s 2 ก่อนแล้วค่อยมา 3d 1 3d 2 3d 3 3d 4 3d 5อย่างนี้ถูกไหม 3d 6 3d 7 3d 8 3d 9 แล้วก็ 3d 10 แต่มีอยู่ 2 ตัวที่ผิดครับคือ 3d 4 กับ 3d 9 d 4 กับ d 9 เกิดไม่ได้จะเกิดเป็น 3d 5 กับ 3d 10 นั้นซึ่งในกรณีนี้ต้องเป็นอะไรครับ ก่อนหน้านี้จะเป็น 4s1 ครับมันจะยืม s มาตัวหนึ่ง ในกรณีโครเมียมกับ copper จะเป็น 4s1 3d 5 กับ 4s1 3d 10 จะไม่มี 3d 4 กับ 3d 9 ส่วนตัวอื่นจะเป็น 4s2 หมดเลย นั้นตัวที่ออกข้อสอบมาจะเป็นตัวอะไรครับ ตัวยกเว้นตรงโครเมียมกับ copper นั่นเองมันจะไม่ ค่อยออกตัวอื่นหรอกมันจะออกตัวยกเว้นนี่แหละนะ แล้วเวลาธาตุตัวนี้เสียอิเล็กตรอนเป็นไอออนนะครับเวลาเติม 4s ก่อนแล้วค่อยเติม 3d ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ แต่เวลาเสียอิเล็กตรอนเราเสียที่ 4s ก่อนนะ เราจะไม่เสียที่ 3d ก่อนเราเสียที่ 4s ก่อนพอเสียที่ 4s จนหมดแล้วจึงมาเสียที่ 3d ต่อ เวลาเติม 4s ก่อน ค่อยมาเติม 3d เวลาเสีย ก็เสียที่ 4s ก่อนเหมือนกันค่อยมาเสียที่ 3d เนาะโอเคไหม ไอ้พวกนี้มันอยู่ระหว่างแคลเซียมกับแกลเลียมใช่ไหมโพแทสเซียมจัดยังไงครับเดี๋ยวขอหน่อย28อะไรครับ28 8 1แคลเซียมเป็น28 8 2ส่วนแคลเซียมเป็น28 18อะไรครับเร็ว18 3แปลว่าก่อนจะถึงแคลเซียมก็ต้องเป็นอะไรครับซิงค์เนี่ย28 18 2ส่วนสแกนเดียมอยู่ต่อจากแคลเซียมก็เป็นอะไรครับ28 9 2ใช่ป่ะจะไม่ใช่2883เด็ดขาดเลยนะจะเป็น2892จะเห็นว่ามันเติมที่ตำแหน่งไหนครับเติมนี้ก่อนเลย แล้วก็มาเป็น28 12 28 11 2 28 12 2 28 12 2ไม่มีถูกไหมจะกลายเป็น28 13 1แทน มันจะเกิดตัวยกเว้นตรงนี้นะแล้วก็28 13 2ถัดมา28 14 2 28 15 2 28 16 2 28 17 2ไม่มีมีแต่18 1ครับ แล้วก็เป็น28 18 2แล้วก็มาเป็นแกลเลียมครับ28 18 3นี่คือการจัดเรียงแบบระดับพลังงานหลักนะครับ ต้องจำนะถามว่าต้องจำไหมจำต้องรู้เลยนะตัวยกเว้นก็คือตรงที่ดอกจันเนี่ยแหละครับเป็น half fill กับ full fill โครเมียมกับ copper ถ้าเธอไปดูแนวโน้มสมบัติของธาตุ transition นะ เห็นตรงนี้ไหมเอ่ยพยายามดูนะ เห็นนีออนไหมครับนีออนอันนี้แกนตั้งคือค่า EA สัมพัทธภาพอิเล็กตรอนหรือ electron affinity นะ นีออน แล้วต่อด้วยอะไรครับโซเดียมแมกนีเซียมใช่ไหม แล้วก็หมู่ 3 4 5 6 7 8มาในนี้เห็นไหมหมู่7หมู่7หมู่7จะสูงสุดนะ EA หมู่7จะสูงสุด ย่อหน่อยก็ได้เพราะใหญ่เกิน นี่เห็นไหมนี่โอเคเนาะเสร็จปั๊บมาถึงแคลเซียมแล้วเห็นไหม งั้นที่เราเรียนอยู่คือธาตุ transition คือตรงนี้ถูกไหมครับแคลเซียมนี้งั้นตรงตั้งแต่ตรงนี้ที่พี่ฝนดำๆเนี่ย จะมาถึง zinc เนี่ยครับตัวสุดท้ายเธอดูแนวโน้มมีไหมเนี่ยปึ๊บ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  สรุปว่ามีแนวโน้มที่ชัดเจนไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงใช่ไหมครับงั้น แนวโน้มที่หนึ่งไม่ชัดเจนละมาดูแนวโน้มถัดไป ค่า EN เธอดู สแกนเดียม 1.3 1.5 ไทเทเนียม 1.5 วานาเดียม 1.6 โครเมียม 1.6 1.5 1.8 1.8 1.8 1.9 1.6 เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเป็นไงครับไม่มีแนวโน้มแต่ว่าค่ามันค่อนข้างเกาะกลุ่มกันแต่ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนไอ้ตะกี้ก็เหมือนกันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแต่มันก็เกาะกลุ่มกันค่าอะไรเอ่ยค่า IE เนี่ยอาร์กอนอยู่นี่ใช่ไหมครับแปลว่าตรงนี้เป็น โพแทสเซียมแคลเซียมงั้นตรงนี้จนถึง ตรงเนี้ย คือสแกนเดียมถึงซิงค์ช่วงเนี้ย ดูแล้วมีแนวโน้มไหมครับ เหมือนจะขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นหน่อยแล้วก็ลง ก็เกาะกลุ่มกันอยู่ในช่วงนี้สังเกตว่าทำไมค่ามันค่อนข้างแคบคือมันก็อยู่ในช่วงนี้มันไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหมือนหมู่อื่นเห็นไหมครับฉะนั้นสมบัติต่างๆของ transition ค่อนข้างจะ เกาะกลุ่มกันแล้วไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจน
มาดูเรื่องเลขออกซิเดชันนะครับ เลขออกซิเดชันก็คือประจุจริงหรือประจุสมมุตินะครับของธาตุในสารประกอบก็มาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับหน้านี้ นี่คือตารางแสดงเลขออกซิเดชันของธาตุนะ จะเห็นว่าบางธาตุเนี่ยครับ มีเลขออกซิเดชันเพียงค่าเดียว เห็นไหมพวกหมู่ 1 หมู่ 2 เนี่ย จะเป็นบวก 1 หรือบวก 2 เสมอเลย เวลาเกิดสารประกอบนะ แต่ถ้ามันอยู่เป็นธาตุอิสระ เลขออกซิเดชันจะเป็น0นะครับ เข้าใจคำว่าธาตุอิสระไหมธาตุอิสระก็คือธาตุที่อยู่เดี่ยวๆ เช่นอย่างเงี้ย โซเดียม เหล็ก ออกซิเจน ฮีเลียม คลอรีน อย่างเงี้ยครับ คือเป็นธาตุเดี่ยวๆ ที่ไม่สร้างพันธะ กับธาตุชนิดอื่นนะเป็นธาตุชนิดเดียวกันล้วนๆเนี่ย เรียกว่าธาตุอิสระ เหล่านี้ก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็น0ทั้งหมด เวลาเขียนก็เขียนไปเลยข้างบนอย่างนี้ครับ เวลาคำนวณนะ เป็น0ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดสารประกอบเช่นโซเดียมไปเกิดกับคลอรีน อย่างเงี้ยครับ โซเดียมจะเป็นบวก1คลอรีนจะเป็นลบ1เนี่ยครับ นี่คือเลขออกซิเดชันแบบพื้นฐานง่ายๆเลยนะ มาดูตารางต่อ ทีนี้ธาตุกลุ่ม transition เนี่ยครับ จะมีหลายตัวเลยที่เลขออกซิเดชันเนี่ยมีได้หลากหลายค่า ธาตุอโลหะหลายๆตัวก็จะเป็นได้หลายค่าใช่ไหมครับ แต่มันจะเป็น pattern กันสังเกตหมู่ 7 ก็จะมี pattern ของมันคือเป็นเลขคี่ บวกลบ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะ หมู่ 6 ก็จะเป็นลบ2ลบ1ลบ1 2บวก2เฉพาะที่ออกซิเจน แต่ตัวอื่นก็จะเป็น บวก6 4 2 แล้วก็ลบ2 เห็นไหมมันจะมีลักษณะการจำที่ค่อนข้างเป็น pattern หมู่ 5 ก็จะคล้ายๆกัน หมู่ 4 ก็จะคล้ายๆกันทั้งหมู่ถูกไหมครับ นี้ ด้วยความหลากหลายของมันเนี่ยเราก็ต้องมีหลักการวิเคราะห์ถูกไหมมันมีหลัก 8 ข้อนะครับ ดูตรงนี้ ข้อบนเนี่ยให้ดูก่อนคือข้อ 1 2 3 4 ดูไล่มาเรื่อยๆจนถึงข้อ 8 ถ้าข้อล่างๆขัดกับข้อข้างบน ให้ยึดตามข้อข้างบน โอเคไหมเข้าใจไหมเอ่ยอย่างเช่น เราใช้หลักที่ 1 มาแล้วเนี่ย พอเรามาเจอหลักข้อที่ 4 ถ้าข้อที่ 4 มันขัดกับข้อที่ 1 ให้ยึดตามข้อที่ 1 แต่ถ้ามันสอดคล้องกันก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับ อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อน จะไม่ค่อยได้เจอกรณีอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ อย่างข้อ 1 เนี่ย พูดถึงโลหะหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก1บวก2บวก3เสมอเลย ซึ่งก็เป็นไปตามนี้ถูกไหมครับ ยกเว้นตัวล่างๆในหมู่ 3 นะ บางทีมันมีได้หลายค่า แต่เราไม่ซีเรียสดูดิหมู่ 3 ทั้งหมู่จะเป็นบวก3หมดเลย ยกเว้นตัวล่างตัวเดียว ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เจอ ถัดมาข้อที่ 2 ครับ ฟลูออรีนจะเป็นลบ1เสมอ เนื่องจากมันมี EN สูงที่สุดในตารางธาตุ ฉะนั้นเนี่ย ความเป็นลบมันก็จะเป็นลบเสมอเลย ในกรณีที่มันเป็นธาตุอิสระมันถึงจะเป็น0เพียงกรณีเดียวนะ เมื่อธาตุไฮโดรเจนเกิดสารประกอบไอออนิก จะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบ1คำว่าไฮโดรเจนเกิดสารประกอบไอออนิกก็คือเกิดพันธะกับธาตุกลุ่มโลหะ เมื่อไฮโดรเจนเจอโลหะจะเป็นลบ1นะ อันนี้แปลง่ายๆนะครับ ก็คือไฮโดรเจนเนี่ย เจอโลหะ มันจะเป็นลบ1ถ้าไฮโดรเจนเจออะโลหะ มันจะเป็นบวก1ครับ ก็คือแต่ถ้าไฮโดรเจนเกิดสารประกอบโคเวเลนต์ก็คือเกิดกับอะโลหะนั่นเอง จะมีออกซิเดชันเป็นบวก1อันนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ ขึ้นมาใหม่มา ถ้าที่มีค่า EN สูงโอกาสจะเป็นลบมากกว่าเป็นบวกนะครับ อันนี้คือข้อที่ 4 ต้องขึ้นบรรทัดใหม่มาเป็นข้อที่ 4 นะ นี่อย่างนี้ ถัดมาอันที่ 5 ครับ ออกซิเดชันของธาตุ transition ส่วนใหญ่จะมีหลายค่าใช่ไหมแต่มีอยู่ 4 ธาตุเนี่ยครับ ที่คงที่คือ silver เป็นบวก1 zinc กับแคดเมียมเป็นบวก2 แล้วก็สแคนเดียมเป็นบวก3 มันจะคงที่อยู่ที่ค่านี้นะ แคนเดียม zinc silver แล้วก็แคดเมียม เห็นไหมครับ 4 ตัวนี้จะเจอแบบนี้เสมอเลย ถัดมาครับ ข้อที่ 6 ออกซิเจนเนี่ยส่วนใหญ่เลยประมาณ 80-90% จะเป็นลบ2 เวลาเกิดสารประกอบนะ คือในกรณีที่ครูพูด 8 ข้อเนี่ย ใช้ในกรณีที่จะต้องเกิดสารประกอบถูกไหมครับ เพราะถ้ามันไม่เกิดสารประกอบมันก็จะเป็น0ถูกไหม ออกซิเจนส่วนใหญ่จะเป็นลบ2 แต่ถ้าเป็นซูเปอร์ออกไซด์จะเป็นลบ1ส่วน2 แล้วถ้าเป็นเปอร์ออกไซด์ จะเป็นลบ1นะครับ ซึ่งอันนี้จะเจอบ้าง เวลาเจอเนี่ยเปอร์ออกไซด์จะสังเกต O จะต้องห้อย2 ถ้าเป็นซูเปอร์ออกไซด์ O จะห้อย2 แต่ประจุมันจะแปลกๆ คือมันจะรู้สึกว่ามันเป็น ห้อย2แล้วยังประจุลบ1อ่ะเวลาเขียนตัวนี้ครับ เช่นโพแทสเซียมซูเปอร์ออกไซด์สังเกตดิ K ประจุบวก1 แต่ O ห้อย2 ทำไมถึงมารวมตัวกับประจุบวก1ได้ ก็แปลว่าต้องเป็นซูเปอร์ออกไซด์อย่างเงี้ยครับ สังเกตดีๆนะ ตอนเจอ มีไม่เยอะหรอกครับ 7 กลุ่มอะตอมที่รวมตัวกันเป็นศูนย์ก็คือแอมมีนก็คือแอมโมเนียเนี่ยครับ แต่เราเวลาเกิดเป็นสารประกอบ กับธาตุ transition เนี่ยบางทีเราเรียกว่าแอมมีน นะเป็นชื่อ ligand น้ำเราก็จะเรียกว่า aqua CO เนี่ยคาร์บอนมอนอกไซด์แต่เวลาเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนกับธาตุ transition เนี่ยเราจะเรียกมาว่าคาร์บอนิลพวกนี้เป็นกลุ่มอะตอมที่รวมแล้วเป็นศูนย์ก็จะไม่ต้องมานั่งคิดทีละธาตุข้างในคือรวมกลุ่มนี้เป็นศูนย์ก็คือทั้งก้อนเนี้ยเป็นศูนย์ ไม่ต้องไปดูข้างในแต่ละธาตุแล้วว่า N เท่าไหร่ H เท่าไหร่ไม่ต้องวิเคราะห์แยกย่อย ข้อ 8 ก็คล้ายๆข้อ 7 ครับข้อ 7 คือ 3 ตัวนี้รวมเป็นศูนย์ใช่ไหมแต่ข้อ 8 คือกลุ่มเนี้ย เจอทีไรก็ลบ1ทั้งก้อนหมายถึงทั้งก้อนนะลบ1กลุ่มนี้เจอทีไรทั้งก้อนก็ลบ2และกลุ่มนี้เจอทีไรทั้งก้อนก็ลบ3ช่วยร่นเวลาช่วยประหยัดเวลาในการคิดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับวิธีการเขียนเลขออกซิเดชันนะ สังเกตนะเลขออกซิเดชันจะมีเครื่องหมายอยู่ก่อนตัวเลขเช่นบวก2ลบ2ลบ1บวก1เนี่ยครับสังเกตนะเลขออกซิเดชันจะมีเครื่องหมายอยู่หน้าตัวเลข แต่ถ้าเป็นแบบนี้เลขทางขวาบนเนี่ย เช่น O ให้2ประจุ2ลบอันนี้ไม่ใช่เลขออกซิเดชันอันนี้คือเลขประจุของไอออนนั้นอย่างข้างล่างเนี่ยครับในตาราง เอาที่เป็น2ลบแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ย SO4 2ลบคือ2ลบนี่คือประจุรวมของทั้ง5อะตอมนี้ คือกลุ่มอะตอมที่เป็นไอออนเนี่ยมีประจุรวมกันเป็น2ลบประจุของไอออนจะเอาเครื่องหมายไว้หลังตัวเลขแต่เลขออกซิเดชันจะเอาเครื่องหมายบวกลบไว้หน้าตัวเลขนะครับตรงนี้ก็สำคัญ ฟังไปแล้วอาจจะงงมาลองใช้ดูเนี่ยจะไม่งงครับ ดูตัวอย่างตรงนี้น่าจะอ่านเองได้นะครับ เรามาดูตรงคำถามวัดความเข้าใจดีกว่า ลองอ่านตัวอย่างแล้วลองทำดูครับ คำถามวัดความเข้าใจครับเลขออกซิเดชันคือประจุจริงหรือประจุสมมุตินั่นเองนะครับของธาตุ จงหาเลขออกซิเดชันของคาร์บอนในสารทั้งหมดนี้เรามาดูกันอย่าง CO2 เนี่ย CO2 ต้องดูใครก่อนครับ C กับ O จากการวิเคราะห์ตรงตัวเลขเนี่ยอ่านมาเนี่ยยังไม่มีอะไรพูดถึงคาร์บอนเลยเราจะมาเจอ ตรงข้อ 6 เลยครับออกซิเดชันส่วนใหญ่จะเป็นลบ2ถูกไหมครับ ออกซิเจนจะเป็นลบ2งั้นออกซิเจนตัว เป็นลบ2ถูกไหม ออกซิเจน2ตัว ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับลบ4งั้นคาร์บอนจะเป็น บวก4ทั้งหมดรวมตัวกันต้องเป็นกลางถูกไหมครับเป็น0ก็มาดูตารางก็จะสอดคล้องเห็นไหมคาร์บอนเป็นได้ตั้งแต่บวก4บวก2ลบ4ทีนี้บางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวคาร์บอนเป็นบวก2ได้ ถ้าคาร์บอนเป็นบวก2ได้ ถ้าคาร์บอนสมมติเป็นบวก2 O ห้อย2ตัวนี้ก็ต้องลบ2ถูกไหม O ห้อย2ลบประจุลบ2ก็เป็นเปอร์ออกไซด์ได้นี่อย่างเงี้ย นี่ครับ งั้นทำไมตัวนี้ไม่ใช่เป็นคาร์บอนเปอร์ออกไซด์เนี่ยบางคนก็สงสัยว่าคาร์บอนบวก2 O 2ตัว2ลบ แล้วมันก็มารวมตัวกันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ อันนี้เนี่ยครับ ต้องวิเคราะห์แบบนี้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซที่มีเยอะถูกไหมครับมีแล้วก็อยู่ในโลกได้อย่างเสถียร ถ้ามันเสถียรเนี่ยมันก็ต้องเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบส่วนใหญ่นะครับที่เป็นเปอร์ออกไซด์กับซูเปอร์ออกไซด์ไม่เสถียรเลยเช่นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ นะ ก็จะ ว่องไวต่อปฏิกิริยามากกว่าออกซิเจนหรือออกไซด์ทั่วๆไป ซูเปอร์ออกไซด์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ถ้ามีมากๆเก็บไว้ มีความเข้มข้นสูงๆหรือมีความดันเยอะๆเนี่ยระเบิดได้เลยนะครับมีการกระทบกระเทือนก็ระเบิดได้ งั้น สารกลุ่มซูเปอร์ออกไซด์เนี่ยพร้อมที่จะระเบิดได้ สารเปอร์ออกไซด์เนี่ยก็พร้อมที่จะเกิดปฏิกิริยากับสิ่งรอบข้างได้ ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าธาตุเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าสารประกอบนั้นเป็นยังไงอย่างคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เสถียรมีความเสถียรสูงไม่น่าจะเป็นเปอร์ออกไซด์หรือซูเปอร์ออกไซด์นะครับก็ เอาแบบพื้นๆคือเป็นบวก4กับเป็นลบ2เนี่ยแหละนะครับชัดเจน มาดูคาร์บอนมอนอกไซด์ครับในกรณีนี้เนี่ย O ตัวเดียวก็ต้องเป็น ต้องดู O ก่อนเพราะอะไร O มันอยู่ในข้อ5ไอ้ข้อที่6ถูกไหมครับแต่ว่าคาร์บอนเนี่ยไม่ได้อยู่ในข้อใดเลยถูกไหมครับ ก็ต้องดูที่ O ก่อนนี่ O เป็นลบ2คาร์บอนเป็นบวก2โอเคไหมพอได้ไหมครับ มาดูถัดมาครับอย่างอันนี้แคลเซียมกับคาร์บอนแคลเซียมคาร์ไบด์ ต้องดูแคลเซียมก่อนเพราะแคลเซียมอยู่ในข้อแรกเลยคือ โลหะหมู่2จะเป็นบวก2เห็นไหมครับ เนี่ย ต้องดูแบบนี้พอจะเข้าใจไหมครับพอแคลเซียมบวก2คาร์บอนก็ต้องตัวละเท่าไหร่ครับ คาร์บอนต้องเป็นลบ1ถูกไหมครับลบ1 2ตัวก็เป็นลบ2ก็จะหักล้างกันพอดีเวลาเขียนเราจะเขียนแบบ ของอะตอมเดียวนะเราจะไม่เขียนแบบเลขคูณเลขห้อยไปแล้วเลขห้อยเราต้องคูณเองนะครับ ถัดมา ดูอะไรก่อนครับคาร์บอนกับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนอยู่ในข้อที่3ถูกไหมครับเมื่อเกิดกับโลหะจะเป็นลบ1เมื่อเจอกับอะโลหะจะเป็นบวก1อย่างนี้เนี่ยไฮโดรเจนเจอกับคาร์บอนซึ่งเป็นอะโลหะมันก็จะเป็น ลบ1หรือบวก1ครับ มันจะเป็นบวก1บวก1 4ตัวก็จะเป็นบวก4ถูกไหมงั้นคาร์บอนก็ต้อง ลบ4อย่างนี้ถูกไหมครับ ถัดมาครับตัวนี้ มีไฮโดรเจนตั้งหลายตัวครับไฮโดรเจนจะเจอก่อนออกซิเจนถูกไหมจุดพอเจอที่ข้อ4ในข้อที่3ข้อที่3จะบอกไฮโดรเจนเจอ คือสารประกอบโคเวเลนต์กับอะโลหะจะเป็นบวก1งั้นข้อนี้ไฮโดรเจนมี6ตัว แต่ละตัวก็จะเป็นบวก1 งั้นทั้งหมดเนี่ยไฮโดรเจนในโมเลกุลนี้จะเป็นบวก6แล้วถูกไหมครับ ทดไว้ข้างนอกก็ได้นะครับไฮโดรเจนเนี่ย6ตัวเนี่ย ก็เป็นบวก6ละ งั้นคาร์บอน2ตัวกับออกซิเจนตัวหนึ่งเนี่ย รวมมาแล้วต้องเป็นทั้งหมดลบ6เพื่อให้โมเลกุลนี้เป็นกลาง ต่อมาจากไฮโดรเจนก็ต้องดูออกซิเจนถูกไหมครับ เพราะคาร์บอนไม่มีใน8ข้อนั้น ออกซิเจนก็เป็นลบ2ฉะนั้นคาร์บอน2ตัวก็ต้องตัวละ ลบ2ถึงจะเป็นลบ4สุทธิแล้วรวมกันจะเป็น0พอดีถูกไหมครับ งั้นคาร์บอนตัวนี้ก็จะเป็นลบ2ออกซิเจนก็จะเป็น ลบ2งั้น พอทำเป็นอย่างแบบนี้น่าจะได้แล้วเนาะ ถัดมาครับข้อที่3ของคลอรีนบ้าง อย่างอันนี้ครับดูใครก่อน ต้องดูออกซิเจนก่อนถูกไหมออกซิเจนอยู่ในข้อที่6ถูกไหมครับคลอรีนไม่ได้ถูกพูดถึงถูกไหม งั้นออกซิเจนเป็นลบ2คลอรีน2ตัว ตัวละบวก1ในกรณีนี้เนี่ยคลอรีนเนี่ยจะไปเจอในข้ออะไรครับ จะต้องเจอพูดในข้อที่4ครับ ข้อที่4ระหว่างออกซิเจนกับคลอรีนใครมี EN สูงกว่ากัน คลอรีนอยู่หมู่7ออกซิเจนอยู่หมู่6แต่ใน top 5 ที่เราต้องจำ EN คืออะไรครับจำได้ไหมที่ครูพูดถึงตรงนี้ เนี่ย5อันดับแรกในตารางธาตุครับ F O C L N B R งั้น O จะมี EN สูงกว่าคลอรีนถูกไหมงั้นก็ต้องมีแนวโน้มที่จะเป็นลบได้มากกว่าคลอรีนเราจึงให้มันเป็นลบ2แล้วคลอรีนกลับกลายเป็นบวกแทน มาดูในกรณีนี้ครับมีประจุติดอย่างนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทั้งก้อนนี้ครับ ClO4 เนี่ยทั้งหมดนี้รวมแล้วต้องมีประจุลบ1นะครับไม่ใช่บอกว่า O เป็นลบ1นะ ประจุที่อยู่ทางด้านขวาบนเนี่ยของที่แสดงประจุของ กลุ่มอะตอมเนี่ยเป็นประจุรวมนะครับแปลว่าทั้งหมดเนี่ยต้องได้ลบ1 O เป็นตัวละลบ2ถูกไหมครับ4ตัวเป็นลบ8คลอรีนก็ต้องบวก7ถูกไหมครับลบ2คูณ4เนี่ยบวกกันแล้วเนี่ยต้องเท่ากับลบ1อันนี้นะงั้นก็เขียนไปเลยครับอันนี้ก็จะเป็นลบ2อันนี้ก็จะเป็นบวก7สังเกตครูจะเขียนเฉพาะ ธาตุนะไม่ต้องคูณเลข4เข้าไปบางคนเขียนลบ8งงเลยนะไม่ต้องไปคูณครับเราเขียนแค่ของตัวเดียวแล้วเดี๋ยวคูณในใจเอานะครับ ต่อมาเหมือนกันเลยครับ O ลบ2 3ตัวก็เป็นลบ6ทำไงให้เป็นลบ1ครับคลอรีนก็ต้องบวก5อันนี้ก็เช่นกันครับลบ2คลอรีนก็ต้องบวก3ถูกไหมครับอันนี้ O ลบ2คลอรีนก็ต้องบวก1สังเกตประจุของคลอรีนจะเป็นบวก1บวก3บวก5แล้วก็บวก7ก็จะมาสอดคล้องกับหน้านี้ถูกไหมครับบวก1บวก3บวก5แล้วก็บวก7นะ ถัดมาครับแมงกานีส อันนี้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ดูใครก่อนครับ บางคนดู O ก่อนมีโพแทสเซียมอยู่หมู่1ก็ต้องดูหมู่1ก่อนเพราะมันอยู่ในข้อแรกเลยเห็นไหม ดูตามลำดับนะครับ โพแทสเซียมบวก1ออกซิเจนลบ2โพแทสเซียมบวก1มีตัวเดียวออกซิเจนลบ2มี4ตัวแปลว่าอะไรครับ ออกซิเจน4ตัวก็กลายเป็นลบ8ถูกไหมลบ8เจอบวก1ทำไงให้เป็นกลางครับทั้งหมดนี้ ลบ8บวก1แล้วทำไงให้เป็น0ก็ต้องบวกอีก7ถูกไหมงั้นแมงกานีสก็จะเป็น บวก7อย่างนี้นะครับอุ้ยทำไมเยอะจังดูในตัวเลขในตารางเห็นไหมแมงกานีสเป็นบวก7ได้ด้วยแล้วก็เป็น transition ตัวเดียวเลยในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยที่บวก7ได้เห็นไหม transition ตัวอื่นไม่มีตัวไหนบวก7เลยแมงกานีสตัวเดียวที่บวก7ได้ นะครับถัดมาครับอันนี้ชื่อ อันนี้ต่างคล้ายกับตัวแรกเลย แต่ K ห้อย2อันนี้ชื่อว่าโพแทสเซียมแมงกาเนตเฉยๆอันนี้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับต่างกัน อันนี้มาดูกันครับดู K ก่อน K บวก1ถูกไหมเหมือนเดิม แต่มันมี2ตัวแปลว่า K รวมกันแล้ว2ตัวเป็นบวก2 O ตัวนี้ลบ2 4ตัวเป็นลบ8 O รวมกันแล้วเป็นลบ8 K รวมกันแล้วเป็นบวก2งั้นแมงกานีสจะเป็นบวก6นะครับ ตรงนี้เสริมให้นิดนึงนะ MnO4 ถ้าประจุลบเดียวเนี่ยเรียกเปอร์แมงกาเนตนะครับ แต่ถ้า MnO4 ประจุ2ลบเนี่ยจะเรียกแมงกาเนต นะครับถัดมา MnO2 นี้ดูอะไรก่อนครับดูที่ O ถูกไหม O ลบ2 2ตัวเป็นลบ4งั้นแมงกานีสก็ต้องบวก4ถัดมาครับ O ลบ2 3ตัวเป็นลบ6แมงกานีส2ตัวก็ต้องตัวละบวก3เพื่อให้มันเป็นบวก6แล้วหักล้างกันไปหมดถูกไหมครับ ถัดมาโครเมียมครับ ดูอะไรก่อนโครเมียมกับคลอรีน ถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ย ทั้งโครเมียมทั้งคลอรีนไม่มีในข้อไหนเลยถูกไหมครับใน8ข้อนี้ มันมีในข้อ4ครับ ธาตุที่มี EN สูงกว่าจะมีโอกาสเป็นลบงั้นเราดูธาตุที่เป็น EN สูงก่อนอย่างโครเมียมคลอรีนธาตุ EN สูงคือคลอรีนเราก็ให้มันเป็นลบ1เลยเพราะ EN สูงมีแนวโน้มเป็นลบถูกไหมครับ ก็จะตัดสินได้ละคลอรีนลบ1 2ตัวก็เป็นลบ2โครเมียมต้องบวก2ไม่งงนะครับแบบนี้ อันเนี้ยดูออกซิเจนก่อน ออกซิเจนลบ2 3ตัวเป็นลบ6โครเมียมตัวละบวก3ทันครูไหมทำบ่อยๆมันจะเริ่มคล่องขึ้นนะครับ ถัดมาครับอันนี้ประจุ2ลบข้างหลังคือประจุรวมของทุกอะตอมในนี้นะถ้าออกซิเจน4ตัว ออกซิเจนตัวละลบ2 4ตัวเป็น ลบ8โครเมียมต้องบวกเท่าไหร่ครับเพื่อให้ทั้งหมดเป็นลบ2ลบ8ต้องบวก6ถูกไหม ลบ8บวก6รวมแล้วจะกลายเป็นลบ2ถัดมา Cr2O7 ทั้งหมดต้องเป็นลบ2 O ลบ2มาดู O ก่อนถ้า O ลบ2 7ตัวเป็นลบ14ลบ14ทำไงให้เป็นลบ2ครับ ลบ14 ต้องบวก 12 ถูกไหมถึงจะเท่ากับลบ2ทำไงถึงเป็นบวก 12 ได้โครเมียมต้องตัวละ บวก 6 ถูกไหมครับ ถัดมา CrOH ห้อย3นี่ ทั้งหมดนี้ลงกันเป็น0ถูกไหมไม่มีประจุติดขวาบน OH เป็นกลุ่มอะตอมครับได้ใช้ข้อ 8 แล้ว OH เป็นกลุ่มอะตอมที่เป็นลบ1ลบ1 3ตัวก็เป็นลบ3ถูกไหมครับ เวลาเจอกลุ่มอะตอม ปีกาไว้นะ กลุ่มนี้ลบ1 3ตัวก็เป็นลบ3งั้นโครเมียมจึงเป็น บวก3นะครับทีนี้บางคนว่ากลุ่มอะตอมนี้ชัวร์หรอว่าเป็นลบ1เรามาวิเคราะห์กันดูก็ได้ครับ O กับ H มันเป็นลบ1ได้ไงก็เพราะว่า O เนี่ยเป็นลบ2 H เนี่ยเป็นบวก1ตามกฎนะครับ O เป็นลบ2อันนี้เราชินอยู่แล้ว H เป็นบวก1เพราะว่าอะไรครับ H เจออะโลหะ H จึงเป็นบวก1นะ H จะเป็นลบเมื่อ เจอโลหะครับ ซึ่งในนี้ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวดูต่อในแบบฝึกหัดหลังๆเนี่ยจะเจอครับ ก่อนจะถึงคลิปถัดไปนะครับ เราก็มาดูที่หน้านี้กัน เราทำการบ้านมาถึงชุดที่3แล้วถูกไหมงั้นการบ้านชุดที่4เนี่ยตอนนี้เราต้องเริ่มทวนในแล้วเราเรียนเนื้อหามาเพิ่มอีกหลายเรื่องเลย การบ้านชุดที่4นะครับมี50ข้อ ตอนนี้เราเรียนไปถึงข้อที่46แล้วนะครับ47 48 49 50เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำหลังจากเรียนเรื่องธาตุกัมมันตรังสีงั้นตอนนี้เนี่ย เราควรจะทำมาถึงข้อ46ก่อนแล้ว ค่อยดูคลิปถัดไปนะครับเป็นการทบทวน นะเราจะรู้เรื่องหมดแล้วเพราะตอนนี้เนื้อหามันเริ่มเยอะแล้วไงครับ มีตั้งแต่เรื่องโครงสร้างอะตอม แบบจำลองอะตอมต่างๆตารางธาตุแนวโน้มสมบัติต่างๆแล้วก็มา transition แล้วก็มา สมบัติของธาตุตามหมู่ต่างๆถูกไหม แล้วก็มาเลข oxidation เราควรจะทบทวนก่อนที่จะใส่เรื่องถัดไปไม่งั้นเดี๋ยว จะสับสนครับงั้นทำถึงข้อ46แล้วค่อยดูคลิปต่อไปครับเพื่อเป็นการฝึกตัวเอง